จากกรณีที่อาจารย์ชูศักดิ์ ศิรินิลแจ้งปมถอนร่างกฎหมายเผยปปช.ไม่อยากให้ผู้เสียหายเป็นผู้ฟ้องตรงได้จากกรณีดังกล่าวนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ว่าได้รับแจ้งจากวิปรัฐบาลว่าร่างกฎหมายลูก2ฉบับที่กำหนดจะเข้าที่ประชุมสภาในวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้มีเหตุจำเป็นต้องดึงกลับมาพิจารณาเนื้อหาในบางส่วนเนื่องจากเลขาธิการปปช.แจ้งมติจากที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ว่าสาระสำคัญน่าจะขัดเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญวิปได้หารือกับหลายภาคส่วนจนมีข้อสรุปว่าเพื่อไม่ให้ประเด็นดังกล่าวเป็นข้อกังวลต่อสมาชิกรัฐสภาและอาจเกิดปัญหาระหว่างการพิจารณาจึงขอนำร่างมาปรับเนื้อหาและจะนำเข้าสู่ที่ประชุมอีกครั้งผมรับทราบและจะติดตามการปรับแก้เนื้อหาอย่างต่อเนื่องเพราะนี่เป็นทางที่ใกล้ที่สุดณขณะนี้ที่จะผลักดันเรื่องการอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนได้คืบหน้าอย่างไรจะรายงานให้ทราบครับ